กินว่า
ไปเรือสุดท้าย ใช่ใช้แพบก่อน
เอามาเผ็ดเลยค่ะ
เอาเพบมาเพ่น เอาเพบมานะ อ่ะล้างมือ ยังก่อนเดี๋ยวนี้
ลอง
โคเล่ และกินได้มาอื่น ปอตาในข้าวกโมอยู่นี่
ล้างหู
อย่าไปโกงนะ
อ้าวล้างได้ดิอ้าว <laughs> ล้างฮี
โกงตัวยา
ล้างฮีล้างฮีนไม่ใช่ล้างฮีอ้าว
ล้างหูใช่ไหม
ตอนเกาะโกมตัวยา
แม่นแบบล้างหู
เดี๋ยวใครจะให้เบิ่งเด้อ อ่ะเทละพอแล้ว เทละ
จ้าวจ้าว
เจ้าจ้าว
อาชูรีมันนอนตะกร้ามเลยนะ
มาเอา มาเอาไข่เนี่ยเขามาแจก
อ่ะไปไป
มาเด้อ
อะไรยัง
ไปออกแห้งแน่
สบายดีทุกคน วันนี้ยินดีต้อนรับช่องน้องนานาสาวลาวซิงเกาชิงแชร์ค่ะทุกคน วันนี้ก็น้องนานาจะพาทุกคนไปเก็บ ของค่ะทุกคนไป ไปเก็บหินหินสีขาว พาไปดูผู้สาวเห็นงาน มาพี่ อันนี้ก็จะเป็นหินของเราจะไปล้าง ที่โน่นในนางเลย มาใกล้ๆนี่ก็ได้แก มาซอยกันเด้อ อันนี้ก็เราจะเอาไปล้าง โอ้กินได้คน เราจะไปล้าง จำอะไรจะตากเอาไว้ใส่นี่ ไปล้างมาพี่นี่ บ่ต้องใส่เยอะเด้อ คนที่จบเป็นล้าง นี่ก็ล้างแทบจะมาแทบแล้วบ่
ไม่ได้มา
เดินไปเอายัง ไม่ได้ใช้ถุงมือ ก็หนักมากเลยเนี่ย เดี๋ยวไปเอาถุงมือกันก็ได้ จะมาเพบเลยตะ
บ่
จะไม่ได้มาติ อืม ไปไปไป มาเรียกกัน อันนี้ก่อน เอา ไปไทย
ไปไหน
จะมาเพบปะ ไปจะมาเพบ หมดแล้วแล้ว เอาแผ่นเปล่ามาแล้ว ไม่กดไม่รู้ไม่กดยาวเพียวไฟอยู่ไหน นี่
แม่ลุกขึ้นกันเหรอ
เออมาแล้วไม่กดอ้าวไม่เป็นไร
แต่แต่
ล้างก่อนก็ได้เอาไม่กดเมื่อยวะเฮ้ย
ไม่เลย
เป็นลมก็งานมันผู้เช้าผู้เช้าคอคำคมเนี่ย ถ้าเมื่อยก็พักถ้าเขาว่าพักเกิดปล่อยวางเขา แกอยู่ดีๆ อ่ะเก็บไปช่วยกันเก็บ ขยับไป
น่าจะเก็บ
อ่ะเก็บเลย เขาจะถ่ายมาเห็นซ้ำอย่าไปเดือน ก็ไปโรงพยาบาลเด้อ แค่เจ้า ไม่ได้ใช้ถุงมือครับ เก็บเร็วๆ นายเยอะแยะแล้ว มาต้องอ่ะ กดกดเลยเด้อกดเลยกดแล้ว กดลงมาเนี่ยกดไว้ที่แล้ว น่ะโดนน้ำไปในบ้าน โอ้ พอแล้ว ไปป่ะ เอ้ยอยู่กันไป ไปไปไหม ยกมือ ตาม แก้วยกเออนี่ไปทำ ได้เลย แก้ว ตามคน เดี๋ยวตาม ไม่สามอัน อ๋อนักนัก นักกันเลย กันเลย อ๋อไม่เป็นไรเอามันแตก จะไปแบบยังไงเด้อยัง
ไปดีไปกล่องเออ
ยัง
ไปก่อนเดี๋ยวเอาไป
ตีหามาไตเอาไปไป เอามาอ่ะคนคน เดี๋ยวปืนชาวบ้านเนี่ย อ่ะ ไปเดี๋ยวจะไป ใช่ใช่ไปก่อนเอามา เอาไปมาเพน เอาไปมามาเอาล้างมือ คุณเล่แล้วกินแบบอื่นพอตาเลยเขาก็โมอยู่นี่ เอาล้างดีเอา ล้างดีล้างหินใช่ล้างดีเอา ต้องตกปม
นั่น
เดี๋ยวไปจะให้เบิ่งเด้อ เอาเทรับพอเลย
จ้าวจ้าว
จ้าว
มาเอามาเอาใครเนี่ย
มาเด้อ อะไรยัง
เอาใครเนี่ย แจงแต่ไหม
แกง
ฆาตกรก็จะทายเอาไปแจง
ไอ้มุมชนไม่ดีกว่าดึงเลยตัวเองวิ่งเอาเก้าอีกเลย
ทำนี่นะทำแม่บอกทำนี่บอก ทำนี่ทำนี่
วางไว้ก็ได้ทีนี้
ใครจับว่าไหน
วางอันทำ โอ้ตัวไหนตัวนี้โอ้อะไรตัวไหนตัวนี้อะไรตัวนี้
ตาไปตายตัว
ตัวนี้ไอ้จอยเดือนดิ
ตาตากลับบ้านเลย
นะไหนที่อยากคนเดียวเลยเอาตัวนี้เลยนะ
มาให้มา
มาเถอะเว้ยไปไป เอาเป็นตัวก่อนกระจกนะ เอาก่อน ก่อนกรอบอะไรยังไงเออ
ไม่ละตัว
ที่กับลุงมันเยอะไปไกลเดี๋ยวไปจบ ทำทำ การที่จะ ได้ มันเป็นรูเป็นรูนะ
แม่ กินมาตอนนี้
อะไรอะไร
ดูเลยเริ่ม อะไร
สวัสดี
เราไปเชียงกรุงมั้ง
ยังพอเป็นใครก็ยังพอ
ทำงานหนักมีบ้าง เชียงเงินทอก เชียงเงินทอกใช่เลย ใครจับไปเนี่ย
ปวดหัว ตอนนี้ก็ สุดท้ายแล้ว เด็ก
ตอกไม่มากอกใครไม่คือ
ๆ เด็กๆจ๋า สวัสดี
ท่านผู้ชม ตลาด
เลอะนะ อาเพนกรอบมาแพงอาเพน
นี่ก็ เราล้างตอนนี้ รอให้คนที่มี
วันนี้เขาอยู่อยู่อยู่บ้านไปวิน
อาเพนเด้อกรอบมา
วินเรือก็เลี้ยววินเรือ
เยอะๆก็
อยู่สวรรค์เขตไป
ไป
ไปไม่แรงจริงก็มึง วินแรก
แล้วก็ลุงเชียงอะไร ไปกันทุกคน
จะพูดแล้ว
ไม่ได้
เนาะ ตอนนี้หิวข้าวมากค่ะทุกคน
สับนานก็ไม่ไง ไปวินเถอะ
คอยคอยอยู่
โอเคค่ะทุกคนคลิปก็จบเพียงเท่านี้เบียร์ปีนะเพน แพ้ไป กดไลค์
ขออยากกินขอลาตัวไปก่อนเด้อทุกคน
ขอลาตัวไปก่อนเด้อทุกคนบ๊ายบาย